ทำอัพ Channel ชวนสงสัย ประเทศไทยเคยมีโจรสลัดหรือเปล่า หลังจากที่หนัง Pirate of Caribbean ภาคใหม่เข้าแล้วเนี่ยครับ มันก็พาสงสัยให้ว่าจะมี Pirate of สยามบ้างหรือเปล่า ผมเลยไปลองหาข้อมูลมา แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงตำนานโจรสลัดไทยกัน เราควรเริ่มกันจากความหมายและที่มาของคำว่าโจรสลัดกันก่อนนะครับ โดยความหมายของ Pirate Buccaneer และ Frigate ที่เป็นคำเรียกโดยสากลเนี่ย ความหมายของมันคือ บุคคลที่ปล้นหรือโจรกรรมในทะเล รวมถึงตามชายฝั่งและท่าเรือต่างๆ เมื่อประเทศไทยนะครับนำความหมายนี้มาใช้ มันจึงไปพ้องกับพฤติกรรมของกลุ่มโจรที่เคยเกิดขึ้น สลัดในโจรยุคสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากอาการปล้นเสร็จแล้วต้องรีบสลัดสะบัดตูดหนีนะครับ แต่ว่าเป็นคำที่ยืมมาจากภาษามลายู ที่เขียนว่าเซลัต S E L A T ที่แปลว่าช่องแคบ เพราะโจรสลัดในยุคสมัยนั้นเนี่ยที่ประเทศไทยต้องเจอ จะใช้วิธีปล้นตามช่องแคบ เช่นช่องแคบมะละกา ที่ในสมัยก่อนเนี่ยถือเป็นแหล่งชุกชุมของโจรสลัดที่หนึ่งเลยครับ แล้วทีเนี้ยเมื่อเราทราบถึงพฤติกรรมและความหมายของมันแล้ว เราก็จะสามารถจำกัดวงหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น โดยที่ผมหาข้อมูลมาสอดคล้องจากประวัติศาสตร์ของเราได้ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง โจรสลัดที่มีชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของเราเลย กับ สอง กลุ่มโจรสลัดที่ถูกบันทึกไว้ว่ามาทำการปล้นบนน่านน้ำทะเลแถบประเทศไทย เรามาเริ่มกันที่โจรสลัดที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเรากันก่อนนะครับ เป็นเรื่องราวโจรสลัดที่เจอจากพงศาวดารของพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยสรุปความย่อได้ดังนี้ ก็คือพระยาอนุราชบุรีศรีมหาสมุทรเจ้าเมืองชลบุรี เดิมชื่อนายทองอยู่นกเล็ก เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จไปถึงเมืองระยอง ได้ทรงทราบว่านายทองอยู่นกเล็กเนี่ยกับกรมการเมืองระยองสมคบกันรวบรวมผู้คนจะยกมาประทุษร้ายพระองค์ จึงวางแผนซ้อนซุ่มโจมตีกองทหารของทั้งสองจนแตกกระจายไป นายทองอยู่นกเล็กได้หนีไปอยู่เมืองชลบุรี ต่อมาภายหลังได้ยอมเข้ามอบตัวมาสวามิภักดิ์ จึงโปรดตั้งให้เป็นพระยาอนุราชบุรีศรีมหาสมุทรครองเมืองชลบุรี แต่ปรากฏว่ามีความประพฤติมิชอบ ใช้อำนาจและไพร่พลที่ตนมีทำตัวเป็นโจรสลัดเข้าปล้นเรือสำเภาที่เข้ามาในน่านน้ำ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินเคลื่อนทัพมุ่งไปยังปากน้ำเจ้าพระยาได้ทราบความ จึงหยุดประทับไต่สวนที่เมืองชลบุรี และได้ความว่าพระยาอนุราชผิดจริง จึงต้องโทษประหารชีวิต นี่คือคนแรกและคนเดียว น่าจะเป็นคนเดียวนะครับ ที่ถูกบันทึกไว้ถึงชื่อ และพฤติกรรมที่สอดคล้องกับการเป็นโจรสลัดในตำนาน และก็มีเรื่องเล่าขานเล็กน้อยครับ เกี่ยวกับตอนประหารชีวิตไว้ด้วยว่า เมื่อพระเจ้าตากสินสั่งให้ขุนนางนายทหารไทยจีน จับพระยาอนุราชประหารชีวิตเสีย แต่พระยาอนุราชมีคาถาอาคมในตัวเป็นวิชาคงกระพัน สะดือเป็นทองแดง ฟันแทงไม่เข้า จึงมีรับสั่งให้พันธนาการและจับถ่วงน้ำทะเลจนถึงแก่กรรม และกลุ่มที่สอง กลุ่มโจรสลัดที่เข้ามากระทำการในน่านน้ำของไทยหรือสยามในเวลานั้น เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของยุครัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าครับ เป็นยุคที่ประเทศจีนประสบปัญหาต่างๆอย่างรุนแรง ไม่สามารถทำเกษตรกรรมหรือกิจวัตรประจำเดิมที่ชาวจีนเคยทำเพื่อดำรงชีวิตอยู่ตามปกติได้ ในยุคนั้น ชาวจีนจึงนิยมออกไปตาวดาบหน้าที่แผ่นดินอื่น หรือที่เราคุ้นเคยกับคำว่าเสื่อผืนหมอนใบ ที่ชาวจีนอพยพไปทำงานที่อื่นเพื่อส่งข้าวของและเงินทองกลับสู่แผ่นดินเพื่อดูแลครอบครัวหรือตั้งรกรากใหม่ที่แผ่นดินอื่นเลย แน่นอนครับว่าการอพยพย้ายถิ่นฐานนำมาซึ่งคนจำนวนมากมายและหลากหลาย เต็มไปทั้งกลุ่มคนที่ดีและไม่ดีเป็นเรื่องปกติของสังคมอยู่แล้ว และในครั้งนี้ก็นำมาซึ่งกลุ่มคนที่มีความชำนาญต่างกัน บางคนชำนาญในทางเกษตรกรรม บางคนค้าขาย บางคนก็ขายแรงงาน แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอเอ่ยถึงเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับโจรสลัดก่อนนะครับ กลุ่มชาวจีนที่อาศัยอยู่แถบทะเลจีนใต้ และเชี่ยวชาญในการเดินเรือ นิยมที่จะหากินแถบชายฝั่งทะเล ก็คือชาวจีนจากไหหลำและจีนมาเก๊า กลุ่มคนพวกนี้มักจะเป็นนักเดินเรือหรือชาวประมง มากกว่าจะเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นชาวไร่ชาวนา หรือกรรมกรในพื้นที่ราบ และเนื่องด้วยในยุคนั้น เศรษฐกิจทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่อนข้างดีกว่ามาก และที่สยามเองก็มีความคล้ายคลึงทางสภาพอากาศรวมถึงวัฒนธรรม จึงเกิดเป็นคลื่นมนุษย์อพยพกันเข้ามา ทำให้ชาวจีนจำนวนมากไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง ชาวจีนเร่ร่อนบางคนหาช่องทางทำมาหากินในการเป็นโจรสลัดได้สะดวกกว่า และประสบความสำเร็จในการปล้นได้หลายครั้ง จึงหันมาเป็นโจรสลัดกันมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เชี่ยวชาญในทางด้านทะเล แต่ใช่ว่าจะมีแต่กลุ่มโจรสลัดที่เป็นชาวจีนเท่านั้นนะครับที่มาหากินในแถบสยาม ของสยามเองก็มี แต่ว่าไม่ได้รับการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ ของชาติอื่นๆที่ถูกกล่าวถึงที่ผมพบมาก็พบว่ามีกลุ่มโจรสลัดแขกที่เคยรุ่งเรืองก่อนถึงยุคโจรสลัดจีนแต่ไม่มีประสิทธิภาพเท่า เราจะเห็นได้จากบันทึกราชการของรัชกาลที่สี่ เป็นสารตาเจ้าพระยาอัครมหาเสนาที่มีไปถึงเจ้าเมืองกรมการเมืองนครศรีธรรมราช สงขลา และเมืองชายทะเลอื่นๆในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ไว้ว่า สลัดเที่ยวตีเรือแต่ก่อนๆ เป็นสลัดแขก เป็นเรือระดับเล็ก ใช้แต่ปืนคาบศิลา แต่ครั้งนี้เกิดพวกจีนเป็นสลัด เรือก็ใหญ่ปากก็กว้างถึงสามวาเศษ จุได้ถึงพันหาบสองพันหาบ คนมาลำนึงก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน มีปืนใหญ่บรรจุกระสุนถึง สี่ถึงห้า นิ้ว ลำหนึ่งมีมากกว่า สิบ กระบอก บันทึกนี้ทำให้เราได้ทราบว่า กองเรือจีนนั้นมีขนาดใหญ่มาก และดำรงอยู่กันเป็นจำนวนมากทั้งกำลังคนและอาวุธ สรุปได้คร่าวๆสองประการนะครับ ว่าทำไมกลุ่มโจรสลัดจีนถึงมาเติบโตในไทยมากกว่ากลุ่มโจรสลัดประเทศอื่นๆ ประการแรกก็คือในยุคนั้นชาวจีนอพยพออกมาเป็นจำนวนมาก เนื่องด้วยความอดอยากยากแค้นทั้งจากภัยธรรมชาติและความขัดแย้งทางการเมือง และในกลุ่มที่อพยพก็มีกลุ่มชาวจีนที่เชี่ยวชาญทางด้านทะเลอยู่แล้ว และไม่ต้องการจะขึ้นไปเป็นแรงงานบนบก ประการที่สอง ชาวจีนมีประสิทธิภาพในการจัดตั้งองค์กรสูงมาก มีเครือข่ายเชื่อมโยงกันทั่วท้องทะเล มีความชำนาญในการเดินเรือ และความสามารถในการหาอาวุธ ทำให้เหนือกว่าทั้งกองเรือของทางราชการและกองเรือสินค้าอยู่มาก แต่จุดจบของโจรสลัดพวกนี้ก็เป็นเหมือนกันแทบทั่วทั้งโลกเลยครับ ก็คือโดนกลุ่มประเทศที่ทำการค้าในทะเลแถบนั้นๆ รวมตัวกันก่อตั้งกองเรือไล่ปราบปรามไปจนหมด อย่างของสยามในยุคนั้นเนี่ย เราก็ได้ให้ความร่วมมือแกมโดนบังคับ จากประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสในการปราบปราม ซึ่งการร่วมมือเพื่อปราบปรามกลุ่มโจรสลัดเนี่ย มีมาจนถึงยุคปัจจุบันเลยครับ ล่าสุดก็คือไทยส่งกองเรือไปช่วยเหลือในการปราบปรามกลุ่มโจรสลัดในประเทศโซมาเลีย และล่าสุดยิ่งกว่านั้นครับ ก็ได้เกิดเรื่องราวของโจรสลัดสัญชาติไทยที่ได้ทำการปล้นกลางทะเล ฆ่าคนไปถึงเจ็ดศพ และชิงเงินไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เรียกได้ว่าโจรปล้นธนาคาร โจรปล้นร้านทอง ปล้นรถขนเงิน มีข่าวให้เราได้อ่านกันอยู่แทบทุกวัน แต่โจรสลัดปล้นเงินกลางทะเล ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนครับ รายนี้จึงเป็นรายแรก พฤติกรรมของโจรสลัดแก๊งนี้เนี่ยโหดร้ายสุดๆจริงๆ เริ่มจาก นายอาคม นายกิติพิษ หรือนุ้ยทิพย์กองลาด เป็นพนักงานอยู่บนเรือแลกเงินของบริษัทแห่งหนึ่ง เกิดความโลภ นำเรื่องราวไปเล่าให้พรรคพวกฟัง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช่คนจนเลยนะครับ บางคนมีตึกแถวให้เช่า บางคนมีธุรกิจส่วนตัวที่มั่นคง แต่เพราะความโลภ เพราะเงินมันจำนวนเยอะมาก จึงตกลงร่วมกันปล้น ทั้งหมดได้ไปซื้อเรือสปีดโบ๊ทขนาด สิบ ที่นั่งมาจากเกาะสมุย ทำหลักฐานซื้อขายถูกต้องกันตามกฎหมาย แล้วนำเรือไปซ่อนไว้ที่ปากน้ำหัวไทร เมื่อนายอาคมส่งสัญญาณมาจากเรือโยงว่าเรือกำลังขนเงินออกไปเยอะมาก สลัดทั้งเจ็ดคนจึงขึ้นสปีดโบ๊ทที่ซื้อไว้แล่นตามไป โดยมีอาวุธร้ายแรง ทั้งปืนลูกซอง ปืนสั้นออโตเมติก เก้า มม รีวอลเวอร์จุดสามห้าเจ็ด ปืนอูซี่จุดสี่ห้า ทันทีที่เรือสปีดโบ๊ทไปถึงจุดจอดเรือขนเงินที่จอดลอยลำอยู่ นายอาคมได้โดดหนีออกจากเรือขนเงิน แล้วว่ายน้ำหนีห่างออกไป และให้พรรคพวกยิงใส่เรือขนเงินสนั่นหวั่นไหว คนบนเรือต่างตระหนกตกใจกระโดดหนีลูกปืนลงไปลอยคอในทะเล แต่ยังไม่พอครับ โจรสลัดกลุ่มนี้ยังใช้เรือสปีดโบ๊ทตามไปไล่ยิงใส่ทีละคน จนจมทะเลไปต่อหน้าต่อตาทั้งเจ็ดคน แล้วจึงวนเรือไปขนเงินแบงก์ลงสปีดโบ๊ท เงินแบงก์สิงคโปร์ สองจุดหก ล้านเหรียญ เงินแบงก์ริงกิตมาเลเซีย ห้าจุดหก ล้านริงกิต คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท และถึงแม้ว่าจะไล่ยิงลูกเรือขณะลอยคอจนตายทั้งเจ็ดคนไปแล้ว พวกเขาก็ยังไม่หนำใจ คนกลุ่มนี้ยังเจาะท้องเรือขนเงิน และลอยคอดูจนเรือจมก้นทะเลแล้วจึงกลับเข้าฝั่ง เอาเงินไปแบ่งกันที่ปากน้ำ แล้วแยกย้ายกันหลบหนี ก่อนที่เรื่องจะแดงและถูกตำรวจไทยจับไว้ได้ และนำตัวมาแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เอง และเรื่องราวในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เท่านั้นเองครับ แค่สงสัยหลังจากไปดูหนังมาเท่านั้นเองว่าประเทศไทยเคยมีโจรสลัดมั่งไหมหว่า ไม่คิดว่าจะยาวได้ขนาดนี้ แล้วผมก็เคยทำ EASTER EGG ของ ไพเรท ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ วิล เทอร์เนอร์ ตัวละครสำคัญในภาคใหม่นี้พอดี ไปรับชมกันได้ตามลิงก์ที่ขึ้นเลยครับ ขอบคุณครับ